สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำ Makeup Therapy กันนะคะ ก็คลิปนี้จะเน้นแบบอยากแต่งอะไรก็แต่ง แล้วก็จะไม่เน้นสวยนะคะ แล้วก็เน้นพูดคุยกันมากกว่านะทุกคน ก็คลิปนี้จะไม่มีการบอกใดทั้งสิ้นนะคะ ว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไร แล้วก็เทคนิคอะไร หรือว่าไม่มีการสอนใดทั้งสิ้นนะคะ เป็นการแค่พูดให้ทุกคนฟังเฉยๆ แล้วก็ต้องขออภัยกับผมล่วงหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้หัวยุ่งมากๆ ถักเปียไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เพราะว่าพอปล่อยมาเราจะได้เป็นผมหยิกๆ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของการทำคลิปนี้อะ เริ่มมาจากว่าเรารู้สึกเครียดมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะหาทางแก้ไขมันได้ยังไงนะคะ เราจะไม่ลงเรื่องรายละเอียดกับความเครียดของเรามากนะ เพราะว่าเราเชื่อว่าทุกคนอะมีความเครียดเป็นของตัวเองนะคะ แล้วแต่ละเรื่องที่เราเครียดอะมันก็คงจะเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน เพราะว่าเรื่องที่เราเครียดมันเป็นเรื่องทั่วไป เป็นเรื่องเบสิกของมนุษย์เลยทุกคน เราเครียดเรื่องเรียนนะคะ แล้วช่วงนี้เนื่องจากว่าอยู่แต่ที่บ้านแล้วก็ต้องเรียนอย่างเดียว แล้วมันออกไปสูดอากาศหายใจข้างนอกได้แบบไม่เต็มปอดอะทุกคน มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็เครียดยิ่งกว่าเดิม ช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ เราก็พยายามหาวิธีลดความเครียดนะคะ เราทำหลายอย่างนะทุกคน เราก็ออกกำลังกายหนักมาก ไม่ใช่ออกเพื่อที่ว่าอยากแบบร่างกายแข็งแรงหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าออกกำลังกายเพราะว่าอยากออกแรง เพราะมันช่วยบรรเทาความเครียดได้ แล้วก็นั่งคุยกับคนในครอบครัวนะคะ ไม่ได้คุยเรื่องความเครียดของตัวเองนะ ก็แค่แบบว่าไปอยู่กับครอบครัว คุยกับครอบครัวมากขึ้น แบบใช้เวลาหลังการกินข้าวนะคะ ในการคุยกับครอบครัวมากขึ้น ช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ ก็เลยแบบอุ่นใจ แล้วปกติอะเราเป็นคนที่ไม่ได้ดูการ์ตูนมานานมากแล้วทุกคน เราก็แบบจะฟังแต่พวกรายการ พวกแบบที่มันเป็นรายการวิทยุนะคะ ช่วงนี้ก็กลับมาดูการ์ตูนแล้ว กลับมาดูพวกโดราเอมอน โคนัน แบบต่างๆนานา แล้วก็พวกการ์ตูนวัยเด็ก Chowder SpongeBob We Bare Bears อย่างเงี้ย คือถ้าถามว่ามันช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะคะ จนเรามาค้นพบวิธีนี้ วิธีนี้ก็คือ Makeup Therapy นั่นเอง ความจริงแล้วอะเราใช้วิธีการแต่งหน้าในการคลายความเครียดของตัวเองนะคะ มาก็หลายครั้งนะทุกคน แต่เราไม่เคยรู้ความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังของทฤษฎีนี้เลยว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆหรือเปล่า เราแค่รู้สึกว่าแบบเออได้หาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างก็โอเคนะคะ คือความจริงวันนี้ก็ตั้งใจจะมาทำ Makeup Therapy อยู่แล้วเนี่ยแหละ แต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์เรามากกว่านั้นคือ ก่อนที่เราจะมาทำอ่ะ เราก็ได้ไปลอง search ข้อมูลว่าคำว่า makeup therapy อ่ะมันมีจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเราอ่ะใช้วิธีนี้มาตลอด แล้วผลสรุปก็คือเราเจอนะคะ ว่ามันมีศาสตร์ที่เรียกว่า makeup therapy อยู่จริงๆ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่อยากจะแบบไป search หรืออะไรให้วุ่นวายนะคะ เราก็จะไปคัดกรองสิ่งที่เราได้ไปอ่านมานะคะ แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังกัน ก็ Makeup Therapy นะคะ ความจริงมันเป็นศาสตร์หนึ่งแล้วก็คือเขาอ่ะจะรวม Makeup Therapy อยู่ในคอร์สแต่งงานต่างๆนะคะ ก็คือเวลาไป search อะก็จะเห็นว่าเออมันมีแบบเป็นคอร์สแต่งงานแบบขายคอร์สแต่งงานนั่นแหละของต่างประเทศอะแล้วเขาก็จะใช้ Makeup Therapy อะใส่เข้าไปด้วยเหมือนคอร์สเจ้าสาวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอได้ไปอ่านดูมากขึ้นอะทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราแต่งหน้าหรือว่าเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอาจจะไม่ใช่แต่งหน้าก็ได้แต่ว่าอันนี้เราพูดในถึงศาสตร์ของการแต่งหน้ามันสามารถลดความเครียดได้เนื่องจากว่าเวลาทุกคนอะแต่งหน้าเราจะจดจ่อกับการที่เรากำลังทำหรือว่าลงสีหรือว่าแต่งส่วนใดส่วนหนึ่งบนใบหน้าของเราอยู่ทำให้เราอะมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งนั้นแล้วก็จะทำให้เราลืมความเครียดไปชั่วขณะนะคะพอเราอ่านอะเราก็ปิ๊งเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออจริงด้วย ถ้าทุกคนเห็นคลิปแต่งหน้าของเรานะคะปกติอะเราจะพูดแบบสองคำแล้วก็หยุดสองคำแล้วก็หยุดเวลาแต่งหน้าเนื่องจากว่าแบบเราไม่สามารถโฟกัสสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่กับสิ่งที่เราต้องการจะพูดได้แล้วการที่ multitasking อะคือทำสองอย่างพร้อมกันอะมันทำให้แบบจะพูดก็พูดได้ไม่ดีแล้วจะแต่งก็แต่งได้แบบไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะทุกคนก็คือการแต่งหน้ามันก็เป็นอาร์ตแขนงหนึ่งนะคะมันคือศิลปะบนใบหน้านั่นแหละแค่คิดตรงๆว่าการแต่งหน้าคือศิลปะทุกคนศิลปะมันช่วยลดความเครียดมันก็จะเป็นการแบบที่อธิบายตรงตัวเลยว่าทำไมการแต่งหน้าถึงได้ช่วยเราในการลดความเครียดได้นะคะซึ่งเราคิดว่ามันก็จริงเพราะว่าที่ผ่านมานะทุกคนนอกจากว่าเราจะดูการ์ตูนแล้วหรือว่าจะไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วนะคะเราก็มองย้อนไปในอดีตลึกกว่านั้นอีกว่าเวลาตอนเด็กๆอะที่เราเครียดเราทำยังไงเวลาเรากังวลอะไรเงี้ยเราทำยังไงนะคะถ้าทุกคนเห็นรูปภาพในห้องเรานะเราจะระบายสีทุกคนจะซื้อแบบรูปภาพที่ฝึกสมาธิอะทุกคนแล้วก็เลือกแบบไม่ต้องยากจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่ง่ายซะจนมันน่าเบื่อก็คือเลือกรูปที่เราชอบหรือว่ารูปที่เราอยากจะระบายสีนะคะแล้วก็นั่งระบายแบบนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในการลดความเครียดของเราเหมือนกันดังนั้นก็การแต่งหน้าก็เหมือนเราระบายสีแต่ว่าเราระบายบนหน้าเราเฉยๆรู้สึกตัวเองไม่จบกับแก้มสักทีเราเป็นคนชอบแบบแก้มแดงๆเหมือนตูดลิงอะทุกคนแล้วก็ในทางจิตวิทยาการแต่งหน้านะคะก็ เป็นส่วนช่วยด้วยนะทุกคน คือเราจะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆนะคะ เวลาที่เราเจอปัญหาหรือว่าเรามีความเครียดต่างๆเนี่ย ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ กับสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ย เราจะไม่ค่อยมีความเครียดกับมันสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแต่งหน้ามันก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ เราสามารถควบคุมได้ว่าเราอยากจะแต่งอะไรบนใบหน้าเรา ดังนั้นเนี่ยการที่ช่วยเพิ่มสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เป็นกิจกรรมหนึ่งให้ตัวเองทำอ่ะ มันก็เหมือนเป็นการหลอกจิตใจตัวเองได้อย่างหนึ่งนะคะว่า เออฉันมีสิ่งที่ฉันควบคุมได้นะ แกอย่าเพิ่งไปตระหนกอย่าเพิ่งไปเครียดกับอะไรอะไรมากนะอะไรแบบนี้ ซึ่งเราคิดว่ามันจริงมากเลยอะทุกคน เพราะว่าอาแค่พูดคำว่าเรามักจะเครียดกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็แบบมันจริงแล้วปะ คือมันจริงมาก เพราะว่าแบบถ้าสิ่งที่เราควบคุมได้อะเราก็คงแบบจัดการมันไปแล้วว่าแล้วเราก็ไม่ต้องปล่อยให้ตัวเองมาเครียดแบบนี้อะคลิปนี้อาจจะดูเหมือนมีสาระนะคะ แต่ว่าก็อาจจะ สาระไม่ได้เยอะ เท่าที่แบบทุกคนคาดหวังหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเราแค่อยากจะมาแบบ บอกมา พูดมาแชร์ข้อมูลใหม่ๆให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สถานการณ์อะไรมันก็แบบบีบบังคับให้เราแบบมีความอึดอัดไปไหนก็ไม่ได้ จะทำอะไรก็แบบกลัวมันอาจจะแพนิคอะทุกคน ดังนั้นอะถ้าอยู่บ้านว่างๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหาวิธีอะไรในการทำให้ตัวเองหายเครียดแล้วก็ลองมานั่งแบบสงบๆแต่งหน้าดูนะทุกคน ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าเราไม่ได้อยากจะแบบมาสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกคนหันมาแต่งหน้ากันเถอะนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้ามันก็เป็นแบบ เฉพาะส่วนบุคคลนะเนาะ บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็คงไม่ได้ชอบแต่งหน้าเหมือนเราๆกันขนาดนั้นอะดังนั้นนะสิ่งที่เราพูดไปอะก็คือให้ทุกคนอะลองไปดูว่ามันอะจะเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์หรือว่าความชอบของตัวเองหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่เคยแต่งหน้าเลยแล้วก็อยากหายเครียดจังก็เลยแบบ โอเคอยู่ดีไปซื้อเครื่องสำอางมาแล้วก็มาแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่เนาะ การแต่งหน้าเพื่อบำบัดความเครียดเนี่ยทุกคนไม่จำเป็นจะต้องแต่งในสิ่งที่เดิมๆที่ทุกคนเคยแต่งอยู่แล้วก็ได้นะ บางคนอาจจะแบบแหวกแนวไปอาจจะแบบ แต่ง drag หรือเปล่าแล้วแต่คนหรือว่าบางคนอาจจะอยากแต่งแบบ แฟนซีอยากจะแต่งแบบใช้สีสันฉูดฉาดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วแต่บุคคลว่าเขาอยากจะ express อารมณ์ข้างในของตัวเองออกมาในแนวไหนนะคะ ที่ไปอ่านมานะทุกคนเขาบอกว่ายิ่งเครื่องสำอางนะคะมีกลิ่นที่หอมอ่ะจะยิ่งช่วยผ่อนคลายตัวเราเองนะจากความเครียดได้ด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะทุกคน ใดๆก็ตามนะ เราควรจะทำทุกอย่างแบบพอดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบเออการแต่งหน้าทำให้เราหายเครียดแล้วเราก็แบบแต่งอยู่นั่นแต่งวนไปนะคะ เยอะเกินไปมันก็ไม่ดีทุกคน เราต้องทำทุกอย่างแบบพอดีพอดีนะคะ เอาจริงๆอะทุกคนชีวิตเราอะเกิดมามันไม่ควรจะเครียดขนาดนั้นหรือเปล่า คือเราอะมีความคิดนี้อยู่ตลอดเวลาเลยว่าทำไมมนุษย์อะถึงไม่สามารถจัดการกับความเครียดได้ ทั้งที่ เรา สามารถมีสติปัญญามากกว่าสิ่งอื่นๆได้ แต่ว่าเรา ดันไม่สามารถจัดการกับปัญหาของตัวเองได้ คือเราอะชอบมีปัญหากับความคิดตัวเองเว้ย เพราะว่า เราอะรู้ทุกอย่าง แบบเรารู้ว่าปัญหาต่างๆเข้ามา สุดท้ายอะ ไม่เราเป็นคนแก้ปัญหาเอง เวลามันก็จะช่วยเยียวยาทุกอย่าง หรือว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวมันจะแบบแย่แค่ไหนอะนะ สุดท้ายอะเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปแล้วมันก็จะกลายเป็นอดีต แล้วก็เป็นความทรงจำของเราเว้ย แต่ว่าไม่ใช่กับแค่เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ไวรัสตอนนี้นะทุกคน แต่ว่าแบบกับทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้นมาในชีวิตเราอะ เรารู้สึกว่า ทั้งๆที่เรารู้แบบเนี้ย ว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะ ทำไมเราถึงไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ณปัจจุบันของตัวเองได้ มันก็ยากอะเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ถ้าทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ รู้สึกว่าตัวเองอะยิ่งพูดเหมือนยิ่งดราม่าเนาะ แต่ว่ามันคือสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะทุกคน แล้วก็เราคิดว่าเราอะควรจะพูดให้ใครสักคนฟัง เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้กับตัวเองมากๆอะเดี๋ยวมันจะยิ่งเครียด เราก็เลยให้ทุกคนอะ มาเครียดกับเราแทน เพสุดท้ายแล้วทุกคน ทุกคนเราก็หวังว่าข้อมูลที่เราให้ไปมันจะแบบมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เราคิดว่าวิธีเนี้ยมันเหมาะกับคนที่แต่งหน้าเป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่แบบชอบในการแต่งหน้านะ เรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นการที่แบบเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แค่มานั่งเงียบๆกับตัวเองแล้วก็แต่งหน้านะคะ มันสามารถช่วยลดความเครียดได้จริงๆ ช่วงนี้ถ้าใครมีวิธีลดความเครียดอื่นๆนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย